สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมคำทำนาย ในหัวข้อความรักสำหรับคนโสดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรักสำหรับคนโสดในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไรบ้าง ให้แป๊บนึง ความรักสำหรับคนโสด คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ จะเป็นเช่นไรบ้าง นี่ ไปค่อนข้างเรียนมาก ความรักสำหรับคนโสด คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ความรักของคุณจะเป็นเช่นไหนบ้างนะ ได้ไพ่สิบดาบนะ ในอดีตคุณเคยมีบาดแผลในเรื่องความรักมาค่อนข้างหนักทีเดียวนะ เขาเรียกว่าค่อนข้างหนักหนาสาหัสเลยนะคะ ความทุกข์ความผิดหวังในอดีต ในเรื่องราวความรักของคุณที่ผ่านมา เป็นความเจ็บปวด ทำให้คุณค่อนข้างนิ่งกันในเรื่องของความรักนะคะ หรือเขาเรียกว่าโสดมาสักระยะหนึ่งแล้ว จากความสัมพันธ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จ จากความรักที่มีปัญหา จากความรักที่ผิดหวังมาอย่างหนักนะคะ ช่วงนี้คุณก็คือว่ายังโสดอยู่นะคะ ยังโสดอยู่แล้วก็ยังไม่ได้เปิดใจรับใครนะ คุณยังรู้สึกว่าคุณยังเข็ดอยู่นะ ยังอยากที่จะอยู่คนเดียวก่อนนะ อยากที่จะอยู่นิ่งๆค่ะ อืม คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงและค่อนข้างซื่อสัตย์นะคะ แล้วคุณเองคุณก็ชอบความรักนะ ก็เรียกว่าก็คือต้องการความรักที่ชัดเจนด้วยเช่นกัน เพราะคุณเองคุณเป็นคนชัดเจนนะคะ แล้วก็ได้ไพ่เดวิลเข้ามา ว้าว ไพ่สวยมากค่ะ ถ้าถามว่าดวงคนที่เข้ามา คนโสดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะ ความรักของคุณบอกเลยว่าคุณโสดไม่นานนะคะ คุณจะโสดไม่นาน เดี๋ยวคุณจะมีคนเข้ามานะคะ ในเฉพาะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภานี่แหละนะ มันจะมีคนเข้ามา คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเจอกันจากการนะคะ จากการทำงาน การติดต่อเรื่องงานนะ หรือนะคะ บางท่านอาจจะมีการเข้าเว็บเดท เข้าเว็บเดท เข้าในโลกของโซเชียลนะคะ เข้าแอปหาคู่เนี่ยนะ แล้วคุณจะได้เจอคนที่เข้ามา คือพูดง่ายๆว่าความรักครั้งใหม่ของคุณ ถ้าจะมีคนเข้ามานะ คุณอาจจะต้องมีการเปิดตัวนะคะ คือไม่ใช่ว่านั่งรอให้มีคนเข้าหาจะไม่ใช่ลักษณะนั้นแล้วค่ะ แต่คุณจะต้องมีการเปิดตัวนะ แล้วนะคะ บางท่านเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเข้าเว็บเดท ในเรื่องของการเข้าแอปหาคู่ แล้วคุณจะมีคนถูกใจเข้ามานะคะ คุณจะมีคนถูกใจเข้ามา จากการพูดคุยจากการติดต่อในโลกของโซเชียลนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วคนที่เข้ามาคนนี้น่ะ จะใช่ตัวจริงของคุณหรือยัง High Priestess มันจะมีความสับสนความลังเลใจของคุณอยู่แล้วจะในเรื่องของบาดแผลในอดีตของคุณนะทำให้คุณยังมีความหวาดระแวงทำให้คุณยังไม่ค่อยไว้ใจ ได้ไพ่สิบเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่เก้าดาบ คุณยังพาตัวเองออกมาจากวังวนความคิดเดิมๆของคุณไม่ได้คุณยังพาตัวเองออกมาจากปัญหาเดิมๆของคุณไม่ได้เลยนะค่ะซึ่งไพ่ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะเขาบอกว่าถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณพาตัวเองออกมาจากจากเรื่องราวในอดีตของคุณได้นะคะปลดปล่อยนะคะปลดปล่อยอดีตให้มันผ่านไปค่ะเนี่ยปลดปล่อยอดีตให้มันผ่านไปนะคะอดีตที่มันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะให้คุณเริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะมีความรักที่สดใสมีความรักที่มั่นคงแต่เมื่อไหร่ที่มีความรักเข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกนะจะเป็นเพราะว่าบาดแผลในอดีตของคุณที่มันค่อนข้างค่อนข้างเจ็บปวดอะนะคะหรือเป็นบาดแผลที่ที่มันสร้างรอยร้าวภายในใจของคุณก็เลยทำให้คุณกลัวในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ นะหรือพอมีใครใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็คือทำให้คุณระแวงอีกมันจะเหมือนครั้งนั้นไหมนะคะมันจะจบลงแบบเดิมไหมนะค่ะซึ่งนะคะ มันจะไม่ได้จบแบบเดิมเพราะคนที่เข้ามาใหม่คนนี้มีโอกาสที่จะได้คบกันยืดยาวนะ นะคะ ได้ไพ่สองถ้วยเข้ามามันมีโอกาสที่จะได้คบกันยืดยาวมีโอกาสที่จะได้ไปถึงฝั่งฝันนะคะในเรื่องของการสร้างอนาคตร่วมกันเลยทีเดียวเพียงแค่ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะตัวคุณเองเท่านั้นที่ต้องพาตัวเองออกมาจากวังวน นะคะออกมาจากวังวนในเรื่องของเรื่องราวในอดีตค่ะต้องพาตัวเองออกมาจากวังวนในเรื่องราวของอดีตให้ได้นะคะสิ่งดีๆรอคุณอยู่ความรักดีๆรอคุณอยู่คนดีๆรอคุณอยู่คนที่เขารักคุณจริงรอคุณอยู่และกำลังจะเข้ามาด้วยนะคะใครที่เล่นเล่นเว็บเดทหรือเล่นแอปหาคู่อยู่เนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะเดือนแห่งความรักคุณจะได้เจอคนรักนะคนที่เขารักคุณจริงคนที่เขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะซึ่งคุณเองคุณก็ถูกใจเขาด้วยเช่นกันนะในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการคบหานะคะ คนนี้จะถามว่า ไพ่อยากบอกอะไรคุณ นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ โอเค ได้ไพ่สองดาบนะ ก็ยังไพ่บอกว่าความสับสนของคุณนะคะ ความลังเลใจของคุณ หรือบางคนเขาเรียกว่า น่าจะมีใครเข้ามาแล้ว หรือจะมีการพูดคุยกับใครแล้วแหละนะ เพียงแต่ว่าคุณยังรู้สึกว่ายังยังสับสนยังไม่มั่นใจนะคะ หรือตัวเขาเองเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังทำให้คุณไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะ แล้วก็ได้ไพ่ห้าถ้วย คุณมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจที่คุณไม่ไม่ได้บอกใคร เป็นความทุกข์ที่คุณเก็บซ่อนอยู่ในใจ เป็นความหวาดระแวงที่คุณอยู่ในใจของคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นได้ไพ่เก้าถ้วย ไพ่บอกว่าให้ปลดปล่อยพลังงานความคิดด้านลบคุณออกไปให้หมดนะคะ แล้วทำตัวเองเป็นคนใหม่ ทำตัวเองให้สดใสร่าเริง ทำตัวเองให้มีเสน่ห์ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่ารักดีๆนะคะ คนที่เขารักคุณจริง หรือคู่ของคุณกำลังจะเข้ามาในอีกไม่นานนี้ เพียงแค่คุณเปิดใจนะคะ ไม่ปิดกั้นตัวเองแล้วก็ ไม่เอาเรื่องราวในอดีตนะคะ มาตอกย้ำตัวเองซ้ำๆเดิมๆ ทำให้เราเนี่ยต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดไม่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ทิ้งอดีต ออกไปให้หมดนะคะ ลืมเรื่องราวในอดีตออกไปให้หมด บาดแผลในใจนะคะ มันจบไปแล้วนะ คุณจะต้องพาตัวเองลุกขึ้นมาแล้วก้าวเดินไปข้างหน้า เพราะว่าคุณนะคะสำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้ คุณมีคู่นะคะ คุณจะมีคู่ คุณจะมีคนเข้ามา และคุณกำลังมีคนเข้ามาค่ะ ถ้าใครที่กำลังพูดคุยกันอยู่ หรือมีคบใครอยู่แล้วในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะมีความหวาดระแวงเขาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นให้เป็นการคบกันโดยที่ต้องมีความเชื่อใจกัน มีความเชื่อใจกัน ค่อยๆคบ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษา เพราะว่าความรักของคุณครั้งใหม่ครั้งเนี้ย มันมีโอกาสที่นะคะ ที่เขาจะเป็นคู่ของคุณแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันด้วยนะคะ คนนี้เดี๋ยวจะถามว่าแล้วคนใหม่ที่เข้ามาคนนี้ คนใหม่ที่เข้ามาคนนี้ ณ ตอนนี้เขาคิดเช่นไรกับคุณอยู่ หรือคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ เขาคิดเช่นไรกับคุณอยู่ โอเคเลย ได้ไพ่สามเหรียญนะ เขาคิดอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และไปต่อกับคุณ อยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ แล้วก็ได้ไพ่เมจิเชียนด้วย คนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าพูดเก่งนะ เข้ามาแล้วจะทำให้คุณหายเหงานะ บางคู่อาจจะเป็นรักระยะทางไกลด้วยนะคะ จะมีบางคู่ที่เป็นรักระยะทางไกลนะคะ มีการติดต่อสื่อสารกัน หรือเขาเรียกว่ารอวันที่จะได้มาเจอกัน มีไพ่ Chariot จะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ จะมีเกณฑ์การเดินทางมาหามาเจอกัน แน่นอนนะ ในวันที่เขาเคลียร์งานของเขาเสร็จแล้ว จะมีเกณฑ์การเดินทางมาหากันมาพบมาเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังพูดคุยหรือนะคะ มีดีลกับคนต่างชาติคนแดนไกลนะค่ะ ก็คืออีกไม่นานนะ คุณและเขาต่างคนต่างรอคอยในเรื่องของการมาเจอกันนะคะ แล้วเขาเองนะเขาเองเขาก็คิดอยากที่จะสร้างสร้างครอบครัวกับคุณ อยากที่จะมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ ความสัมพันธ์นะมันจะมีการพัฒนา นะคะ มันจะมีการพัฒนา เพียงแค่ณตอนนี้ช่วงนี้ก็คือรอเวลา รอเวลาในเรื่องของการได้มาพบมาเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังคิดมาก คุณกำลังสับสนในความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ ค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆใช้เวลานะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วคุณก็จะเห็นนะคะ ความจริงใจที่เขามีต่อคุณ เขาเองเขาก็อยากมาหาคุณนะคะ เพียงแค่รอให้เขาเคลียร์งาน เคลียร์ธุระปะปังของเขาเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณกับเขาจะได้มาเจอกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันค่อนข้างสูงทีเดียวในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นการแรนดอมคำทำนายความรักสำหรับคนโสดในเดือนกุมภาพันธ์ หรือใครที่มีความคนกำลังคุยอยู่นะตอนนี้ความสัมพันธ์คุณจะมีการพัฒนาไปได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันนะ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะมีการคุยกันถึงเรื่องอนาคตร่วมกัน คุยถึงการแผนการที่จะเดินทางมาหากันมาเจอกันนะคะ แล้วก็มีการตัดสินใจที่จะนะไปกันต่อแบบยาวๆเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวความรักสำหรับคนโสดในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ขอให้ทุกท่านได้สมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะ ชอบกดไลค์นะคะ ใช่กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ โชคดีสมหวังความรักทุกคนค่ะ